สวัสดีครับ ผมอาจารย์พงษ์ Bangkok Wing Chun ของเราที่ยิมตรงนี้มีสอนมวยเส้าหลิน แต่ มันจะมีแบบเรียนแบบระยะยาวก็คือสอนทั้งมวยเส้นทั้งอะไรทุกอย่างเลยทั้งพื้นฐานให้มันเรียนรู้แบบมาตรฐาน และอีกแบบนึงคือสอนเฉพาะท่าป้องกันตัวนะฮะอันนี้คือระยะสั้นคุณสามารถมาเรียนรู้ได้ เพราะว่าสังคมสมัยนี้เราจำเป็นต้องเรียนรู้ให้ลูกหลานเรียนรู้ในท่าป้องกันตัว ผมก็จะนำเสนอว่ามีการสอนแบบเฉพาะท่าใช้ที่ป้องกันตัวแบบล้วนๆเลยนะฮะแต่มันก็จะมีสอนแกะมาจากมวยเส้น ซึ่งสอนเป็นท่าลำในท่าที่เราใช้ในการป้องกันตัว แล้วก็นำเสนอในวิธีการต่อสู้ที่แท้จริงให้เรียนรู้ โอเค อย่างเช่นว่า อ่าผมเริ่มจากมวยตระกูลหง นี่คือมวยตระกูลหงหมัดกางแขนนะครับ นี่ลักษณะท่านี้ก็คือบล็อกแล้วชกกันละ การใช้คืออะไร ลักษณะของการปัดก็คือมวยทุกชนิดในมวยจีนไม่ว่าเป็นเส้าหลินหรือว่าจะเป็นมวยอ่อนก็ตาม มันก็จะมีสลายและไม่สลายอยู่ในเวลาเดียวกัน สิ่งสำคัญของกังฟูมันต่างกับวูซูตรงที่ว่า กังฟูไม่ว่าจะเป็นสาขาเส้าหลินหรือสาขาวูตึ้งอะไรก็ตาม มันจะต้องใช้สองมือในเวลาเดียวกันนั่นคือสิ่งที่เรียนยาก อย่างเช่นอ่ะเราอยู่ตรงนี้พอชกมาวุบเห็นไหมมือนี่คือปัดมือนี่คือเข้าแล้วในจังหวะเดียวกันแน่นอนครับอีกมือนึงเขาชกมาวุบเราจะเข้าเลย ซัดตรงเลยมือนี้คือปัดนี่คือสไลด์เข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราเราเข้าเนี่ยเขาชกมาปุ๊บเนี่ยเราบุกเลยนี่คือหนึ่งหมัดเขาเข้ามาทีนึงเราบุกเลยหรืออาจจะอยู่ที่ก็ได้นี่คือบล็อกแล้วคือยิงเข้าไปหา อันนี้คือท่าใช้ง่ายๆเขามาหนึ่งเรามาสองนะเราไปแบบปุ๊บสองทีเลยปุ๊บปุ๊บซ้ายขวา นะฮะในมวยเส้าหลินมันก็จะมีบางท่าอย่างเช่นว่าลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่คือหงเฉือนนะปัดตีล่างนะ อันนี้คือตีล่างม้าเก้าเพราะอะไร ในกรณีเขาเอามาคัดมานะเอามาคัดเข้ามาเนี่ยเราก็จะตัดล่างเหมือนกันเราตัดล่างปุ๊บเราเข้าเลย เนี่ยตีเข้าตรงนี้ทางนึงมาปั๊บเราก็เข้าปุ๊บเข้าไปเลยซัดตรงเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันเล่นเป็นจังหวะเป็นคู่ อันนี้ก็สิ่งที่เรียนยากในสายกังฟูแต่เราต้องนี่คือสิ่งที่มาตรฐานในการป้องกันตัวนะฮะแต่นี่คือมวยที่สำหรับเป็นมวยพลังมวยสายผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิงก็เรียนได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นมวยที่มีการปะทะ กึ่งปะทะแล้วว่าแต่ใช้พลังจากร่างกายพลังจากหมัดเพราะเส้าหลินทุกท่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นมวยที่มันใช้พลังพุ่มนะพุ่มใช้พลังหนักพุ่มพุ่มต้องใช้พลังหนักในการต่อสู้ โอเค วันนี้ผมก็จะนำเสนอแค่สองท่านี้ก่อนแล้วมันไงเจอกันอาทิตย์หน้าใหม่ต่อไปนี้ก็จะให้รู้ว่าบางกอกหยงชุนเราไม่ได้สอนแค่นี้ใครสนใจที่จะเรียนพวกมวยเส้าหลินก็มาเรียนได้นะฮะสวัสดีครับ